ปกติประมาณ
ถ่ายวิดีโอแล้วบ่ได้กด
8คน นะคะนอกนั้นก็จะเป็นพิเศษนะคะเนาะตอนแรกเปิดเทอมมา ก็ว่าการอ่านและเขียนสะกดคำก็ว่ายากแล้วนะคะเนาะมาปีรุ่นนี้ซ้ำ เหลือป.1 2 3 เห็นกำประโยคง่ายๆหรือคำง่ายๆก็บ่ได้นะคะ ลองเอาคำพื้นฐานของป.3 มาให้ เขียนตามคำบอก20คำนี่นะคะ คนได้ศูนย์อยู่
ง่ายสอน
7 คน
ทางสาย
เนี่ยสูงสุด20คำเนี่ยก็จะได้สูงสุดนี่11นี่นะคะ ก็ว่าก็เลย หาวิธีการว่าจะเนี่ยจะได้นะคะก็เลยไป ดูใน แผนของ DLTV ของมัธยมเนี่ยนะคะแต่ว่ามาปรับเอา ก็เลยไปเอาแผนของ DLTV ของประถมมานะคะของประถม4 5 6ไม้นะคะ ส่วนใบงานก็จะมาใจทั้งหมดบ่ได้ ก็คือน้องออนเขาประถมก็จริงแต่ว่ามาใจกับม.1แล้วมันทดลองใจอยู่สองชุดนะคะปรากฏว่าบ่ได้ถึงกึ่งก็เลยต้องเอาใบงานของเขาเนี่ยมาปรับ ตามสภาพของออนเฮาส์นะคะก็ แบ่งกลุ่ม รู้สึกว่าจะบ่ได้ของเทอมหนึ่งนี่นะคะเพราะว่า น้องออนบ่อยู่กับตี ปัญหาที่สุดก็คือเวลาแบ่งกลุ่มแล้วเนี่ย คือ